สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบจะมาทำเมนูอาหาร 3 เมนูด้วยงบประมาณ 120 บาทค่ะ ทั้ง 3 เมนูนี้นะคะ ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ เชื่อว่าทุกๆคนนะคะ จะต้องทำ3เมนูนี้ได้อย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับวัตถุดิบของเราในวันนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้โบจะเลือกใช้วัตถุดิบหลักเป็นไก่แล้วก็ไข่นะคะ เนื้ออกไก่ลอกหนังค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ไข่ไก่ 5 ฟองค่ะ แล้วก็มีใบกะเพรา พริกค่ะสำหรับเมนูผัดกะเพรานะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็สามารถใส่เพิ่มได้อีกค่ะ แล้วก็พริกไทยเม็ด จากนั้นก็กระเทียมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีอยู่ในรูปนี้นะคะ นั่นก็คือผงพะโล้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มทำเมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูแรกที่โบจะทำนะคะ เป็นกะเพราอกไก่ค่ะ เริ่มจากเรานำเนื้ออกไก่นะคะ มาสับให้ละเอียดนะคะ ถ้าใครมีเครื่องบดก็สามารถใช้เครื่องบดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำพริกแล้วก็กระเทียมมาโขลกนะคะ พอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องโขลกให้ละเอียดมากนะคะ เมื่อโขลกพริกกับกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปตั้งกระทะเตรียมผัดกันเลยค่ะ โบจะใช้น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดจนเป็นสีเริ่มเหลืองนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม จากนั้นใส่ไก่ที่เราสับไว้นะคะ ลงไปผัดค่ะ ตรงนี้ถ้ากระทะแห้งเกินไปสามารถเติมน้ำเปล่าได้นะคะ เพื่อช่วยให้ผัดง่ายขึ้นเนาะ เมื่อไก่สุกแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ ด้วยซอสปรุงรสค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายเล็กน้อย ลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าชอบแบบไหนก็สามารถปรับได้ สูตรนี้อาจจะไม่เป๊ะนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ แต่เราก็ใส่ใบกะเพราค่ะ แล้วก็ ผัดจนกะเพราสุกนะคะ ก็ปิดไฟแล้วก็ จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูแรกผัดกะเพราอกไก่ ไปทำเมนูที่2ค่ะ เมนูที่2โบจะทำเป็นไข่พะโล้นะคะ นำไข่ไปต้มจนสุกนะคะ แกะเปลือกแล้วก็พักไว้ค่ะ นำกระเทียมประมาณ 3-4 กลีบนะคะ แล้วก็พริกไทยเล็กน้อย มาโขลกจนละเอียดนะคะ สำหรับตรงนี้เราจะโขลกละเอียดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ในหม้อต้มค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำเครื่องที่เราตำไว้นะคะ มาผัดกับน้ำมันประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป คนจนน้ำตาลปี๊บละลายนะคะ โบเติมน้ำเปล่าไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยให้น้ำตาลละลายง่ายขึ้น เสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นโบจะนำไข่นะคะลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้สีของซีอิ๊วดำนะคะ เคลือบตัวไข่ออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำค่ะ เติมให้ประมาณท่วมไข่นะคะ ใส่ผงพะโล้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ต้มต่อนะคะ ประมาณ 15-20 นาที ก่อนเอาออกจากเตาก็ลองชิมรสชาติดูอีกทีนะคะ ว่ารสชาติได้ตามที่เราชอบหรือยังค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ปิดไฟแล้วก็จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูไข่พะโล้แบบง่ายๆนะคะ เมนูต่อไปโบจะทำเป็นอกไก่คั่วกระเทียมนะคะ โบจะใช้การคั่วแทนการทอดนะคะ ขั้นตอนแรก โขลกกระเทียมและพริกไทยนะคะ ให้พอหยาบๆนิดนึง เสร็จแล้วเราก็นำเนื้อไก่ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เราจะเริ่มทำน้ำหมักค่ะ เริ่มจากซอสปรุงรส 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชา ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำตาล คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ให้น้ำตาลละลายนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้นะคะ ตามด้วยเนื้อไก่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ใส่น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็นำไก่ที่หมักไว้นะคะ ลงไปคั่วในกระทะนะคะ จนกระทั่งไก่สุกค่ะ ถ้าระหว่างที่เราผัดไปเนี่ย กระทะแห้งเราก็สามารถเติมน้ำเปล่าได้นะคะ นิดหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูไก่คั่วกระเทียมค่ะ
เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทั้ง 3 เมนูของเราในวันนี้ ก็ทั้ง 3 เมนูนะคะ จะเห็นว่าเราสามารถทานได้มากกว่า 1 มื้อเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามันเหลือหรือว่าอะไรเราก็สามารถที่จะแบ่งใส่กล่องนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็น หรือว่าจะเอาใส่กล่องไปทานที่ทำงานหรือว่าที่โรงเรียนได้เลยนะคะสำหรับครั้งหน้าอยากให้โบทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้โบขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย